เหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ ชะตา
ครับผมก็วันนี้เป็นวันที่2คิวที่2ที่
คิวที่2ที่มาถ่าย Revamp ครับผมก็วันนี้มาถ่ายอยู่ที่ ห้องของคุณรามิน
ใช่ครับผมก็ไฮโซฮะ
ดูรวยมากเลย
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7:30 ครับผมก็เหมือนเดิมวันนี้ก็ถ่ายชิว
ๆถ่ายชิวๆครับไม่ชิวนะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะถ่ายซีนไหนบ้าง
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
วันนี้ หวานละมุน
<laughs> แต่วันนี้หวานจริงวันนี้หวานมาก
เดี๋ยวจะมีเมคีเมทัสแล้วก็คีอา
ก็เดี๋ยวรอดูว่าตอนเข้าบทด้วยกันจะเป็นไง
ครับผม
ได้ฮะ
เมื่อกี้มีคนแอบหลับจริงหรือเปล่าคะ
หลับจริงเมื่อกี้คือหลับนานมากประมาณแต่ดีหน่อยมันได้พักสายตาไงเมื่อกี้มีโอกาสได้งีบหลับประมาณ5 นาทีอยู่ครับหนีไปนอนละหนีไปนอนบ้างมีเวลาพักต้องรีบพัก
2 3 4 5
ใช่แล้วก็ผลักเขาเรารีบลุกเดินออกเลย
โอเคนะครับ
ดีนะนี่ชอบบล็อกนี้เลยนี่ว่าโอเคดีนะนี่ชอบบล็อกนี้เลยนี่ว่าโอเค
แค่นี้พอแค่นี้พอ เอาแบบลุกขึ้นอย่างนี้เหรอ
ใช่ตอนที่เขา วิ่งออกไป
แล้วก็มองมือ
อันนี้มาใคร
ดีนะบล็อกแค่นี้พอแล้วอย่าลุกไปไหน
ตอนที่คุยกับเขาก็ยันหน้าขึ้นมานิดนึงได้
โอเคได้โอ้ชอบบล็อกนี้
เห็นเยอะดีมากเลยนะไม่ต้องย้ายฟงย้ายไฟเลย
ย้ายกล้อง
ย้ายกล้องย้ายหน่อยเดียวหน่อยเดียวหน่อยเดียวอดเอาอดเอา
สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่กองถ่าย Revamp นะครับผม ชิวๆนอนรออยู่ ปิดยังไงอ่ะ แล้วมันเลื่อนยังไงอันนี้อะไรอ่ะ
ก็เลื่อน
เอ้ยอันนี้เท่อะ
มีอะไรจะพูดกับกล้องไหมครับ
ทุ่ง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 ซาฮูระ
บาเลรินาคาปูชิน่า
ไปพี่มาสักตัว
ไม่รู้ไม่ทันพี่เกิดไม่ทัน
อะไรอะไร
นั่นออกไป
นั่นออก
คืออะไร
พี่มาพูดว่าทาราเล่ทาราลี่น่ะ
พูดเองเลยพูดเองเร็วเร็วทาราเล่ทาราลี่ทาราเล่ทาราลี่ ทาราเล่ทาราลี่น่ะ
ไปพี่บุญ
เดี๋ยวหน่อยไป
อ้าวเฮ้ยแอบถ่ายนี่วะ
นี่คุณเมธาถืออะไรคะ
น้ำส้มครับ
กินให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ให้คุณหมอพิสูจน์ดีกว่าครับ
คุณหมอโคเลือดครับไม่ได้
บอกว่าน้ำส้ม
จะว่าไปแล้ว
เชิงเชียงก็สวยอยู่นะเนี่ย โอ้โหไม่เล่นดีกว่าเดี๋ยวพัง ไม่เล่นดีกว่าได้อยู่
เปิดเผยตัวละครลับ
บอกแล้วมันพายตัวแค่นี้ ง่ายๆ ชิวๆ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวเอลีจัดการให้เดี๋ยวก็รู้
รอติดตามชม
ใครจะเสร็จใคร
นี่
2,000 years later.
อันนี้ก็สองคนใช่ไหม
ใช่
ใช่แต่เดี๋ยวตอนท้ายจะมีคนอื่นมาด้วย แต่เราต้องสู้กันก่อน ให้หนุ่มๆเขาไปรอก่อน อันนี้ให้สาวๆเขาเคลียร์กันก่อน
เป็นสนามรบ
ขอออก step ก่อนอันไหนก็จะมาทีเดียวละ
เออ
หนึ่งสองสามปั๊บปั๊บ
อะไรอะ
3 2 and action.
มึงจะยิงกับเชี่ยเรื่องหนาวะกระสุนมันมีจำกัดกูจะผลิตได้นึงเนี่ย
กูไม่ได้เปลืองกูยิงเล่นจุดตายควายยิงอยากได้วันพายก็รอใช่ไหมกูไอ้เหี้ยจุดตายมึงเนี่ยขนาดนั้นตั้งพ่อมึงเล่นจุดตายเหรอตายตั้งแต่นัดแรกเลยไอ้เหี้ยมันเป็นวันพายมันไม่ใช่จิ้งจกไอ้เหี้ยมันหลบได้ดูนี่เนี่ยกูยิงแล้วมึงแบบ
ยิงไหม ก็มึงจะเถียงกันอ่ะกลับไปเถียงกันที่เฮา เคยบอกแล้วไงเวลาออก field อ่ะให้โฟกัสอย่าเล่นบอกเราออก field อ่ะ โอ้โฟกัสอยู่
เพราะกลิ่นของนายไง
นายมันเหมือนกลิ่นดอกกุหลาบนี่
ดมๆเดี๋ยวครับ
อย่าดม
หรือแบบว่า
ดมเงินแปลกนี่คอเสื้อ
เออดมน้ำหอมอย่างเงี้ยเหรอครับ อ๋ออย่าลืมก่อนพูดประโยคนี้ดมก่อนนะ เข้าไปดมคอเขา
นี่ต้องแบบเปิ๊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 บ
ใช่ก็ผ่ามาแล้วค่อยพูด สัญชาตญาณ
สัญชาตญาณการดมกลิ่นของแวมไพร์ไม่เคยพลาดหรอก กลิ่นของนายเหมือนกลิ่นดอกกุหลาบ เวลาฉันเห็นดอกกุหลาบ ฉันเลยคิดถึงนาย
มากมายแต่ใจ ก็รู้ดี ชะตานั้นจะลิขิตให้เรานั้นได้พบกันอีกใต้แสงของดวงจันทร์